นี่ครับหนทางละหาหนทางละ ตลาดซิ่งเส้นสายนะเนี่ย โคตรเยอะเลยอะ โอ้โห มันเยอะจริงๆ เยอะจะไปที่ไหน จะหาที่จอดไม่ได้ น่าวิ่งทางน่าปวดถ่ายปวดอือปวดขี้ปวดเยี่ยวอะไรอะไรที่อะไรต่างๆเนี่ยนะ ไปดูกันละ ตลาดซิ่งสายครับ เยอะมากเลยอ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกดแชร์กดซื้อจะก็ใช้จะเตียงได้โดยเพื่อภาพเพิ่มคลิปใหม่ๆนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีครับเดี๋ยวที่เราจะจบแล้วครับเดี๋ยวแบบภาพแบบนี้ ให้ดูครับว่ามีรถเยอะหรือไม่เยอะนะไปดูละ